บายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยจนสั่นจนเส้นพี่น้องมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว น้องคำก็สั่นเส้นแห้ง เผื่อสิมาฮอดก็หาก็กินข้าวได้น่ะ ได้แม่ เมื่อยน่ะเป็นอะไรยาย ใครแน่พุ่นน่ะพาไอคิวมาเลยวิ่งรถกันบ่อยากแห้งปานใด
กระเทือนคนมา
หาก็เมื่อเมื่อวานนี่หากำลังกินข้าวเช้าแล้ว คิวก็มาหาแม่ใหญ่ไป คิวก็ได้มาหาแม่ใหญ่เช่นเก่าเช่นเคย ตกใจอย่างแห้งฮะก็เนาะสั่นเส้นเล่าอีท่าส สมุดบาทมานำทาง จัก แม่น น้องคำก็เล่าสมุดบาทมานำทางพี่น้องเอ้ยจนสั่นจนเส้น ย่านเพิ่นเป็นเมื่อยเป็นหม้อย พาได้ยินข่าว น้องนัดบ่หรือแม่น้องแม่น้องอเนยส่งรูปปานนั้นน้องคำก็พาออกมาโลด พับเอาแต่เสื้อผ้าคิวแล้วก็มาตอนนี้ก็ยังงันลอยแถวมือแถวขานี่ อุ้มไม้คิว ยังลูก มาอีกแล้วปะลุงมาเยี่ยมแม่ใหญ่จื้นแม่จื้นมันเป็นเมื่อยเนาะ อืม ไปเบิ่งแม่ใหญ่บ่ หึ หึ ฮะมาพี่ แม่ใหญ่เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็ยังพับผ้า เป็นจั่งใดแม่ยังเมื่อยยังสั่นอยู่บ่หรือว่าแนวใดไข้กว่าเก่าอยู่บ่หรือว่าเป็นแนวใด ไปหาหมอเด้ หมอก็เงินบ่หลาย จักสิแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาไว้
อืม มาพี่ลูกมาพี่ มาไว้มาไว้
ถ้าพายกับกระถาง
บ่แม่นห้องไอ้คิวห้องแก้มบุ๋ม
นะ นี่ไอ้แก๊กอันนี้ก็เอาเขามันได้ไปยังนอนนะแม่ไปยังนอนก็นอนคุณจะนอนอยู่นี่ นี่ให้มันเป็น
พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นเฮ็ดอัน
นั่งนี่
ออกไงร้อย
นะขั้นต้นถือไหวนะเขามาไหว
ตัวนี้มันอยู่เทิง
โอ้ยไม่ร้านนะนะ
มาเลยมา ร้านทำโมเมนต์ว่าร้านออกมาเขาให้ พ่อก็มาอยู่ในนี่ แม่แล้วว่าสูง
พอไอคิวยังซอยเก็บซอยเฮ็ดอันเตียงให้พ่อใหญ่จ้อย เฮ็ดเตียงซอยพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ย เสเบิ่งเบิ่ง มันเป็นน็อตบ่
เฮ้ยนอกออกมาไงอะหมอ
หาตัวนี้ก่อนไม่ใช่ละนะเจียวมา
อืม เบิ่งน้องพับใส่ได้อน่ะ
เฮ้ยมาเลย เฮ้ยเฮ้ยออกมานอกไปเลย
เฮ็ดเตียงให้แม่ใหญ่จื้นนอนปะลุง
มันขาดมันเป็นเหมือนมันยาว ตัวใส่ใส่ไหม มันมีตัวสั่นมันจะ มันขาด
โอ้เจ้าตัวนี้บ่จับ แล้วว่าตัวกลางมาตัวกลางมานี่เขาลอยเป็น
เฮ็ดผิดบ่
มันก็ย้อนกันนะย้อนย้อน
เอา ไปของมัน
เสะมากับเผาอยู่
ลงกัน
มา
ลุก
เส
เฮ็ดอันในเตียงซอยกันพี่น้อง
ตัวกลางนี่เห็นบ่ตัวกลาง
ได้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 
อืมอันเนยไห้น้ำนอกบ่เมื่อวานนี่ลูก
น้ำนอก
สาวคำเห็นสาวคำก็ไห้น้ำมาเนย
เอฟ ซี กับแม่ป้า เอฟ ซี ให้น้ำมันเนยหลายคนเมื่อวาน
อ่า
สงสารน้องอเนยให้
แม่น
เห็นได้มาเล่นน้ำกันนี่เลยพี่น้อง
มาลิ้นน้ำกันอีกแล้ว
คิวอยู่มึงไปปลากูซะ อย่าไปปลาเอื้อยเด้อบอกนะแม่
มาลิ้นน้ำกันอีกแล้วเด้นี่ละนี่เมื่อดำเมอก็มาหาอีกแล้วเด้ หายน้ำนอกบ่วานนี่ หายหึงบ่
กินบ่มีแห้ง กินบ่ประมาณ
ไปให้แม่ใหญ่กินดู
ให้กับยา ไปกินข้าว
เอ็ม ที สามนะ
แกเอาไว้ในห้องเอาไว้นะ
ขอบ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 ข่าวนะ
โอ้ย ไปหา อันนี้นะ นอน
ขอตัวนี้ขอตัวนี้ไป
เฮ็ดซอยกันผู้สิเพิ่นแปลงเตียง แม่ใหญ่เพิ่นก็ยังเมื่อยอยู่แหละปะลุงเอ้ยเพิ่นหัก ก็สิไคแหน่ขึ้นอยู่เอาหมอนมาให้แม่ใหญ่หน่อยร้อย
ลูกตีมันเอาออกได้แหละนี่นะบ่เอามันเขามากออกมันก็ออกได้แหละ หรือว่าเอาอันนี้มันออก
มาหาแม่ใหญ่อีกแล้วคิวกะ มันดื้อ ฮะ
เด็กน้อยมันใกล้อันนี้
แม่เมื่อยสั่นทั้งสั่นเป็นอะไร
เอาค้อนตีน่ะมาเห็ดน้ำเนปอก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  โอ้ย
ได้บ่ได้บ่
ตัวได้ใส่บ่ได้เอาไม้มาซ่อนแล้วก็ไว้เกิดเป็นใส่นี่นะ
เออ
เออเอาไม้มาห่อขึ้นแล้วก็ว่างเกิดไว้
เร่งรถว่าสั่นอุ้ยลูกเจ้าสิตกรถกับแม่อยู่ทางล่าง ลูกเจ้าสิตกรถ
มันกระลุก
อืมคิวก็มานั่งลิ้นทักมักอยู่ฮะ
นะเฮ้ยเกิบตัวนะเฮ้ย ตัวเอามาจับเขาดิลูกเกิบตัวนะ
อืม
ไอ้เขียว โอ้ย
เป็นเด้ออายได้ขี่ขี่เป
เออใส่กันบ่
คิว คิวไป
ผมก็ยาวแต่สองเดือนแล้วบ่ได้ตัด
น้องมาไปตา
ปูอันที่นอนให้แม่ใหญ่
เอาลงไปมันไปกล่องลง
แม่มาเบิ่งในไข่ข้าวต้องเข้าเลย
หอดไม่แม่
เจ็บอยู่บ่เรื่อง
เจ็บแล้วบีบบ่จักแม่เอ้ย
บีบมาแล้วนะเจ็บแล้วค่ะ
ไข่ข้าวเหือแตกของเจ็บมองบีบได้หามัน
ยืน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 
มา
ที่เนอะ
เมื่อยก็จะเมื่อยออกเมื่อยนะ
เมื่อยบ่แม่เดี๋ยวนี้นะ
มีแต่พากันขัดเนาะ
ลังขี่ไหม ลังขี่ลังขี่
อืมอืม
เหงื่อออกก็ไม่แห้งเลย
เป็นอย่าง
ยังเมื่อยอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เมื่อยแล้วเมื่อยก็นอนพักผ่อน
เมื่อยเรื่อย
มากินแล้ว
กินข้าวตอนนี้ ใช้ข้าวยางตายออก สั่นบ่แม่ อืม
มือมาแล้วมันทำได้
อืม เพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ไปเซ
กินยายกินข้าว เพิ่นกินแต่ข้าวเหนียวได้แต่กี้กันเนาะ ตอนแรกเพราะว่าตันส่งขึ้น น้ำตาลมันหลาย ข้าวเหนียวน้ำตาลมันหลายให้เพิ่นกินข้าวเจ้าบัดนี้ สดใสแม่สดใสรสข้าว
ผ่ามีว่าผ่ามี
มันเมื่อยปะลุงเอ้ย
เอาไปทาง ยาหนัก ยาหมองหนักเป็นหนักมี หนักมาดม เมื่อย
นี่ไงตอนนี้เพิ่นก็กินข้าว
คือเห็นหนังเกี่ยวหมากก็คิดว่าดีขึ้น
อืม
มือยังบ่ปานใด
ไป
เอาล่างมาเก็บเอาเกิบหกแห้งเลย
หวานสู ไปว่าพอไปได้แล้วไปกวดก่อน กวดปักซองกวดเบาหวาน จักยาหายได้จังโล
แล้วกินกินข้าวแล้วนี่จะเอาไปตรวจ
อืม
เออไปก่อนแหละบ่ไป
ไปบ่ได้ได้นี่มาเที่ยวเมื่อยนี่ก็ยันเบาหวานขึ้น
ถ้ากินข้าวกวดมันก็สิเห็นหยังอยู่ เอาบอกใส่ข้างนั่น
เห็น
เห็นเบิด
เพราะอะไรคำมันขึ้นแห้งมันไปใช้มันสิบ่พอ
เห็นเบิดเห็นเบิดเห็นบอกหมอกล้องมากวดให้เบิ่ง
แม่น เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำจะนำลาพาจากน้องไปก่อนเด้อ
โทรมาโลด
ฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้องเอ้ย
เขามากวดเพื่อน
คลิปนี้ก็น้องคำสิได้ขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ
ไปแหละไปหาหมอสักคำเอ้ย
ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้เข้ามาในเด้อป้าลุงเอ้ย กล่าวคำว่าสำบายด
ปวดละมาไปหาหมอสักคำ
ี คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
อีอันเค้กไปแต่นั่นแหละเค้กเราจักยาให้กิน
เป็นอย่าง